อุ้ย สองดอก อุ้ยกี่ดอกเนี่ย อุ้ยเห็ดแฝดกี่ดอกนี่พี่ตานี่ <laughs> โอ้ยมันคืออะไรเนี่ย พระเจ้ามันคือกี่ดอกอะเนี่ย เดี๋ยว มันคือกี่ดอกสาม
สามดอก
อะไรอะเนี่ย
สามดอกสวยๆถ่ายรูป
เห็ด ไม่เคยเจอเห็ดแฝด กอเดียวค่ะ มันออกแปลกจังพี่ตา นี่อีกดอกนึงค่ะ
อ่านจะเรียกพี่ไก่ซะแล้ว อุ้ยนี่ไก่พี่เจอสองดอก สวยมากเลยไก่จะถ่ายเปล่า
ไหนไหนไหน
ไก่ถ่ายไหม
จ้า
มาถ่ายก่อนมาถ่ายก่อนโอ้โหเจอมาก
นี่ค่ะ ป้าสวย <laughs> ตลกอะอยู่ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกลางป่าอีกแล้วค่ะ เข้าป่าอีกแล้วค่ะวันนี้ เข้าป่าวันละนิดจิตแจ่มใสค่ะ <laughs> มากัน3 คนค่ะวันนี้ เพิ่งมาถึงป่านี่ค่ะ นี่ค่ะ ป่าเห็ดมันปูค่ะ มาดูเห็ดมันปูค่ะวันนี้ เห็ดผึ้งหวานด้วย <laughs> เจอเห็ดไรเอาหมดค่ะ เพิ่งมาถึงกันค่ะ อากาศดีค่ะวันนี้มีแดดค่ะ ไปค่ะ หาเห็ดกันค่ะ จะเจอไหมเอ่ยวันนี้ <laughs> ไปค่ะไปค่ะหาด้วยกันค่ะ เดิน เดินไปเดินมาเจอ เห็ดผึ้งหวานค่ะ นี่ดอกงามๆอุ๊บ นี่ค่ะ ดอกอ่อนๆ นี่จ้ะ ใกล้ๆกันอีกหนึ่งดอกค่ะ อุ๊บ อุ๊บ นี่ค่ะ สวยเลยค่ะ นี่สวยๆค่ะ อ่อนๆเลย นี่ค่ะ อีกหนึ่งดอก อุ้ย สองดอก อุ้ยกี่ดอกเนี่ย อุ้ยเห็ดแฝดกี่ดอกนี่พี่ตานี่ <laughs> โอ้ยมันคืออะไรเนี่ย พระเจ้ามันคือกี่ดอกอะเนี่ย เดี๋ยว มันคือกี่ดอกสาม
สามดอก
อะไรอะเนี่ย
สามดอกสวยๆถ่ายรูป
เห็ด ไม่เคยเจอเห็ดแฝด กอเดียวค่ะ มันออกแปลกจังพี่ตา นี่อีกดอกนึงค่ะ
อ่านจะเรียกพี่ไก่ซะแล้ว อุ้ยนี่ไก่พี่เจอสองดอก
หืม
สวยมากเลยไก่จะถ่ายเปล่า
ไหนไหนไหน
ไก่ถ่ายไหม
จ้า
มาถ่ายก่อนมาถ่ายก่อนโอ้โหเจอมาก
นี่ค่ะ ป้าสวย <laughs> ตลกอะอยู่
สามดอก สวยมากมายเลย
นี่ค่ะ อีกสองดอก
แล้วคนไม่มาว่ะ
อุ้ย นี่
โอ้โหพี่โผล่หัวมาหน่อยเดียวจะลากมันลึก
ขามันลึก นี่ค่ะ อีกดอกนึงค่ะ นี่
เห็นพี่หนัก
นี่ อีกสองดอกค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เอา10 ล้อมาทุกก็ไม่หมดพี่ อีก3 ดอกค่ะ นี่ค่ะ ไม่มีที่ใส่ใช่ไหม ไม่มีหมองใส่ เยอะเกิน กลับไปเอา10 ล้อมา
ก็ว่าน่ะ
เห็ดหวาน
โอ้เหรอ อยู่ที่เนี่ย
เห็ดผึ้งหวาน โทรให้พ่อใหญ่มารับ ค่ะ เอาไม่หมดแล้วค่ะ เห็ดหวานเยอะมากป่านี้ค่ะ ดอกสวยๆ อุ้ย เห็ดเยอะ เห็ดเยอะ
มีไก่มี ไอ้น้องคนนั้นก็มาตามมันเจอเยอะป่ะ
อีกดอกค่ะ นี่ค่ะ ยังสวยค่ะ ดอกเดียว ดอกเดียวก็เกิดเป็น ค่ะ สองดอกค่ะ อีกดอกนึงค่ะ นี่อีกดอกนึงค่ะ เห็ดผึ้งหวานมีแต่ ดอกอ่อนๆสวยๆค่ะวันนี้ อ่อนๆเยอะค่ะ นี่ค่ะ มีแต่ดอกสวยๆค่ะ ค่ะ อีกดอกนึงค่ะ เจอแต่เห็ดผึ้งหวานวันนี้ จะมาหาเห็ดมันปูเห็ดเหลือง อุ้ยทาก เจอแต่เห็ดผึ้งหวานค่ะ นี่ ขา อ้วนตุ๊บ ไปค่ะ หาต่อค่ะ เจออีกดอกค่ะ อีกสองดอกค่ะ นี่ สวยๆ นี่ค่ะ อีกดอกนึงอยู่นี่ค่ะ <laughs> นี่ อุ๊บ โอ้ย ขายาว นี่ค่ะ นี่สองดอก งามๆเลยค่ะ <laughs> มาเจอดอกใหญ่เลยค่ะ อุ๊บ อุ้ย แก่แล้วค่ะ แก่แล้วไม่เอาค่ะ นี่นี่มีอีกดอกนึงค่ะ นี่ดอกอ่อนๆ โอ้ย นี่ อีกดอกนึงค่ะ อีกดอกนึงค่ะ เยอะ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 นี่ค่ะ นี่ อุ๊ยดอกงามๆดีใจค่ะ อันนี้ดอกใหญ่ไม่เอาค่ะ ไปหาต่อค่ะ ดอกอ่อนค่ะ อีกหนึ่งดอก อุ้ย เห็ดสวย ป่านี้เห็ดสวยมากค่ะ นี่ อ่อนๆค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย เน่า ไม่รู้อะไรกินหมดเลย ดอกนึง เจอดอกสวยเลยพี่ตา ผึ้งหวานสองดอกสวยๆเลย ดอกใหญ่มาก สวยมาก นี่ค่ะ นี่ สองดอกยังสวยเลย นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ เจออีกดอกนึงค่ะ โอ้ยหัวดำ แข็ง แข็ง ขาลึกค่ะ นี่ เจอแล้วค่ะ นี่ ได้แล้ว แข็งมาก ขาลึก ไปค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกนึงค่ะ นี่ ขึ้นมาขึ้นมา นี่ขาวจั๊วเลยค่ะ อ่อนๆค่ะเห็ดกำลังขึ้นอ่อนๆค่ะ อยู่ใต้ไม้ นี่ค่ะ อีกหนึ่งดอก อีกดอกนึงค่ะ นี่ ขายาวๆค่ะ เจอลูกเล็กๆ นี่ ดอกใหญ่ค่ะ ดอกใหญ่สวย นี่แม่ลูกเลยค่ะ <laughs> เจอแม่ลูกเลยค่ะ อันนี้อีกดอกหนึ่ง นี่ อันเล็กค่ะ เล็กเกิน ปล่อยไว้ก่อนค่ะ